สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ มีคำถามหนึ่งที่ยังคงเป็นปริศนา และสร้างความสนใจมาโดยตลอด นั่นคือ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ และในวันที่ 9 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา คำถามนี้ได้กลับมาอยู่ในความสนใจของสาธารณชนอีกครั้ง เมื่อสภาคองเกรสสหรัฐ ได้จัดการไต่สวนครั้งสำคัญ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลึกลับที่เรียกว่า UAP หรือ Unidentified Aerial Phenomenon หรือที่รู้จักกันในชื่อ UFO การไต่สวนในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ เพราะพยานหลักที่เข้าให้การ คือนักรบและเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกองทัพสหรัฐ ซึ่งให้การเกี่ยวกับการพบเห็นยานลึกลับที่บุกฐานทัพสหรัฐ และกล่าวหาว่า รัฐบาลได้ปกปิดข้อมูลนี้มานานกว่า 75 ปี การไต่สวนครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการเปิดโปงความลับที่ถูกเก็บงำมาอย่างเป็นระบบ และเป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เรื่องราวการไต่สวน UFO ในสภาคองเกรสมีประวัติอันยาวนานครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งกองทัพอากาศสหรัฐได้จัดตั้งโครงการ Blue Book 1947 ถึง 1969 เพื่อศึกษาการพบเห็น UFO กว่า 12,000 ครั้ง แม้ว่าในตอนนั้นจะสรุปว่าไม่มีภัยคุกคาม แต่ก็ยังมีคำถามค้างคาใจอยู่มากมาย ความสนใจในเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งในช่วงทศวรรษ 2010 เมื่อเพนตากอนยอมรับการมีอยู่ของ UAP ผ่านรายงานของสำนักงาน AARO ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบปรากฏการณ์ลึกลับในทุกมิติ จากนั้นการไต่สวนในสภาคองเกรสก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง พฤษภาคม 2565 การไต่สวนครั้งแรกที่โรนัลด์ มัลทรี รองรัฐมนตรีกลาโหม ระบุว่ามีการพบเห็น UAP กว่า 400 ครั้ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ กรกฎาคม 2563 ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งที่สร้างความสั่นสะเทือนมากที่สุด เมื่อเดวิด กรัช อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองออกมาให้การอย่างมีน้ำหนักว่า รัฐบาลสหรัฐมีโครงการลับในการกู้ซาก และศึกษาเทคโนโลยี UAP ที่ตกจากยานต่างดาว 9 กันยายน 2565 การไต่สวนครั้งที่ 3 ภายใต้หัวข้อ Unidentified Anomalous Phenomena Exposing the Truth ซึ่งถูกจัดขึ้นโดยคณะกรรมการตรวจสอบและรับผิดชอบของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ โดยมีตัวแทนจากทั้งพรรคเดโมแครตและริพับลิกันเป็นผู้นำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือจากทั้งสองพรรคในการแสวงหาความจริง การไต่สวนในครั้งนี้กินเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง โดยมีพยานผู้กล้าหาญ 4 ท่านที่ออกมาให้การต่อหน้าสาธารณชน พลเรือตรี Tim Gallaudet อดีตผู้บริหารระดับสูงจากกองทัพเรือสหรัฐ ได้ให้การอย่างตรงไปตรงมาว่า มีการพบเห็น UAP ในทะเล ที่ลอยขึ้นมาจากใต้ทะเล และบุกรุกเข้าสู่เขตน่านน้ำและฐานทัพของสหรัฐอย่างผิดปกติ และกล่าวว่าข้อมูลเหล่านี้ได้จัดให้เป็นข้อมูลลับ หรือ Classify อย่างเข้มงวด Jeffrey Nuccetelli อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพอากาศสหรัฐ ได้นำเสนอหลักฐานที่สร้างความตกตะลึงมากที่สุดในวันนั้น นั่นคือวิดีโอจากกองทัพที่แสดงให้เห็นว่า UAP ที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนั้น ได้ถูกยิงด้วยมิสไซล์ Hellfire แต่ยานลึกลับดังกล่าวกลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆ Dylan Borland อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพอากาศอีกท่านหนึ่ง ได้ให้การเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาของเขาเองว่า UAP ขนาดมหึมา ใหญ่กว่า 100 เมตร หรือเท่ากับสนามฟุตบอล ที่สามารถเคลื่อนที่ในอากาศได้อย่างผิดปกติ และท้าทายกฎทางฟิสิกส์ทุกข้อที่มนุษย์รู้จัก George Knapp นักข่าวผู้คร่ำหวอดในวงการและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ได้เสริมว่าการปิดบังข้อมูลเรื่อง UAP นั้นมีมานานกว่า 75 ปีแล้ว และรัฐบาลมีพฤติกรรมในการลงโทษผู้ที่กล้าเปิดเผยความจริง โดยการข่มขู่ว่าจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือความลับของบุคคลนั้น ประเด็นหลักที่พยานทุกท่านได้กล่าวถึงคือการวิจารณ์ AARO ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นเพื่อสืบสวน UAP ว่าขาดความโปร่งใส และมักใช้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ผิวเผิน เพื่ออธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทั้งที่ความจริงแล้วมีหลักฐานจำนวนมากที่สวนทางกับคำอธิบายเหล่านั้น ดังนั้น พยานจึงได้เรียกร้องอย่างชัดเจนใน 2 ประเด็นหลัก 1. การเปิดเผยข้อมูล รัฐบาลควรจะตั้งฐานข้อมูล UAP ที่เป็นสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ความจริง และเป็นการสร้างความเชื่อมั่น 2. การปกป้องผู้เปิดเผย ควรมีกฎหมายที่ปกป้องผู้ที่กล้าออกมาให้ข้อมูล UAP เพื่อไม่ให้พวกเขากลายเป็นเป้าหมายของการลงโทษจากรัฐบาล การเรียกร้องเหล่านี้ได้นำไปผลักดันเป็นกฎหมายสำคัญในสภาคองเกรส เช่น UAP Disclosure Act ที่เรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลลับเกี่ยวกับ UAP ที่ถูกเก็บงำมานาน และ UAP Transparency Act ที่ต้องการให้ AARO เปิดเผยข้อมูลและลงโทษผู้ที่ปิดบังข้อมูลอย่างเป็นระบบ การไต่สวน UAP ครั้งที่ 3 ในสภาคองเกรสสหรัฐเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 เป็นเหตุการณ์สำคัญที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนในการเปิดเผยความลับที่ถูกเก็บงำมานานกว่า 75 ปี ข้อกล่าวหาที่หนักแน่นจากอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ หลักฐานที่ถูกนำเสนอ และการเรียกร้องทางกฎหมาย ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ประเด็น UAP ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ และความโปร่งใสของรัฐบาล ที่ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนและเป็นทางการครับ